สบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสบายดียามแลงพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ทั่วโลกทั่วประเทศ มันยินดีครับสมสองน้องพาโศกพี่น้องน้องนิดเขาคั่วทอดไข่ สิเป็นจังใดเนาะ โอ้ยปีนเลย
สวยมากจ้า
สวยมากโห จากสวยบ่สวยหย่องเอาเองสวยมาก
ยองเอาเองจ้ะ มีคนหยองแล้วก็ยองเอาเองจ้า
นางเขาครัว
สวัสดีปะลูก
เปิดแฟลชก่อน ทอดไข่ อาหารแรง อ่ะ อืมสีสันทอดไข่ ทอดไข่ปิ้งแหนม แล้วก็ตำหมักแตงอาหารแรงเฮา มากินนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกผู้ทุกคนกินข้าวแลงนำครอบครัวแม่ตาเด้อพวก น้องนี่ปิ้งดิ อืม โอ้สีสันทอดไข่นาง กำลังแหม
เนี่ยมันก็เป็นปีกสุกอะ
แม่นน้องเน็ต ข้าวครัวเองมาเนี่ยทอดไข่ปิ้งแหนม เนี่ยปิ้งแหนม แหนมกับสุกแล้วกะจับหน่อยหนึ่งว่าซะ งูหน้างูหลัง กะจับไปหน่อยหนึ่ง อ๋อ มาเด้อมาเด้อสุขุสุคนมากินน้ำกันเด้อ ให้มันตายำหมักแตงก่อนให้น้องนิดตั้มอีก
เป็นจังไดเนาะ
หัวเฮียนตั้มได้เนาะจังหน่อยหาว่า
ตำน่ะตำเป็นหาแก่แต่บ่แซ่บ
หาว่ามีอันอันต้นทุนอันตั้งร้านสมตำบ่สิตำบ่แซ่บเด้
สีสวยมาก
สีสวยมากว่าซะ ทอดไข่มาปิ้นขึ้นมาข้างแนงเรื่องไอ้หอยค่ะ พอดีแซ่บ สอบหมักแตงก่อนนะพี่น้องเด้อ
เซฟกระทะเหล็ก
เซฟกระทะเล็บ
เป็นแต่ทอดไข่
อ้าว เป็นแต่ทอดไข่ว่าสันน้องนิดว่า ทอดไข่ตำหมักแตงอาหารแรง
กรอบนอก
อืมน้องเน็ตลงมือเลย อืม ตำแตง ลงมือตำแตง ซิมเบิ้ง
ซิมจ้ะ
อ้าว ตัวเองตำบัดให้หมูซิม บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดว่าซั่นให้ซิม จาน
เอาจังหรอ
อืม ตำเสร็จเลยพี่น้องอืมหมกแตง ตำหมกแตงสีมือน้องนิดทอดไข่คือสีมือน้องนิด ไปเด้อไปเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆเด้อจ้า กินเลยพี่น้องมาเด้อสุขุทุกคนเด้อกินข้าวแลงนำกัน
สวัสดีปะลุง
ปะลุง
กินข้าวเด้อปะลุงเด้อ
พ่อย่าปะลุงไหมลูก
มาเด้อปะลุงมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อกินข้าวเด้อ
ขอนุ่งกันเด้อ
ทุญาปะลุงแม่ส่งหน่อย เออ
เออกินข้าวเด้อฮะ
กินข้าวเด้อจ้ะ กินข้าวน้ำโซกน้อยเด้อ
เบิ้งสิป้อน
กินข้าวทอดไข่นางก็ได้
นี่นี่ อ้ำ อ้ำ
ได้บ่ โดย โดยไป อืมนั่งนั่งนะ
ทอดไข่ตำบักแตงปะลุง นี่ลูกนี่ นี่นี่โต๊ะนี่
แจวแจวจะเฮ็ด
เจียวคนก็บอกออกอืมแตง
หมู
ปีกหมู อ่า
เนี่ย
โซกน้อยบอก สบายดีพี่น้องไข่
นี่โต๊ะนี่นี่ครับโต๊ะ
โซกกินกับไข่ เอ้ามันต้มไข่เด้ บ่สุกหรือบ่ ต้มไข่ยิงยัง
ไปมาอยู่มอ
ไข่ยังสุก ไข่จนอันนั้น น้ำจนอันนั้น
อืม
คมนั่นมันก็จะเป็นมา
อืมมาปั้นข้าวนี่ พอครับ
ครับมันขาคอ
นะ
น้
บอกกินข้าวนี่ บอกกินข้าวพอแล้ว พอพอ เอาเขาเขาลงมา อ่ะเขา
กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อน
มันบอกกินมันกินดีดอกนี่
เห็นนะ เดี๋ยวกล้องนะ
เดี๋ยวทำไมเด้อ
อย่า
ยาแม่ยาแม่
มาพี่มา
น้อยจะดื้อเด้อพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บอกแพงจะเด้อเด้อพ่อลุงบอกแพงจะเด้อเด้อจะดื้อเด้อ
ผมไปเบิ่งดูแม่ใหญ่เห็นยังผม แม่ใหญ่เห็นยังผมไปเบิ่งดู ไปเบิ่งดูแม่ใหญ่เห็นยัง ไปไปเบิ่งดูไปมาให้แน่ไหม
ดีใจ เออใส่ไปไป ใส่ไข่ ที่หนัง ลงทางไหน
ลงลุมลงลุม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 เอาเอาเอา
มันตาม
ยังห่อนยังห่อนโอ้ยส่งหน่อยเอ้ย นั่งลงลงนั่งลง นั่งลงสิปอกให้เออนั่งลงนั่งลง เพราะมันยังห่อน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  ส่งหน่อยห่อนบ่ ส่ง เอาให้มันเย็นก่อน ให้มันเย็นก่อนมันยังห่อน เย็นเลย เย็นที่ไหนบายบ้าง น่ะ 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 แม่น
หมูหึงเขาสั่งกระเทียมมา
นี่แหละ
เพียงโมเดียว สองเพียง
มันเรื่องชมเลย
สองมีม
ยัง กินไข่โซ่ได้บอกกินบ่ไข่ นี่ บอกกิน
ต้มไข่ไม่ติดปาก
ฮะ
ต้องขายเอง
อยากกินนี้
แต่ยังบ่เย็นมาได้ติดกับ
ต้องคอย
มาโซ่ โอเค หยุด
หยุดหยุด
ยึกยึกยึก
เนาะก็สิอุบแล้วบะที่น้องทอนไป
ไป
อืมอืมกินเลยจะปอดปอด
ไปไป
ฮ่า
แหมบอกไว้ก่อน
ลองพริกก็ดี ได้เลยผม
คนที่เอาไข่ให้
เอามา โอ้ย สำหรับคลิปนี้แม่ตาลาเลยเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาดูรับชมหลายๆช่องน้องพาโชคเลยเด้อพี่น้องสบายดี